ปัสสาวะออกน้อยขาบวมนะคะ หนังตาบวมรู้ไหมคะว่าเป็นอาการของไตวายเฉียบพลันค่ะ ไตวายเฉียบพลันเนี่ยก็คือภาวะที่ไตนะคะสูญเสียการทำงานอย่างรวดเร็วค่ะ โดยระยะเวลาเนี่ยอาจจะเป็นวันหรือว่าเป็นสัปดาห์นะคะ ผู้ป่วยที่มีภาวะของไตวายเฉียบพลันเนี่ยก็จะมีอาการคลื่นไส้นะคะ อาเจียนค่ะ แล้วก็มีปัสสาวะน้อยลงค่ะ บางคนนะคะ ปัสสาวะน้อยมากเลยค่ะ ปริมาณเนี่ยก็ประมาณ 500 มิลลิลิตรต่อวันนะคะ แล้วสีของปัสสาวะก็ผิดปกติด้วยนะคะ อย่างเช่น ปัสสาวะเป็นฟองเหมือนฟองสบู่เลยค่ะ แล้วก็ปัสสาวะมีสีขุ่นค่ะ บางคนก็ปัสสาวะมีสีน้ำล้างเนื้อนะคะ นอกจากนี้ยังมีอาการของความดันโลหิตสูงร่วมด้วยนะคะ บางคนเนี่ยก็คือมีใบหน้าแล้วก็หนังตาบวมค่ะ หรือบางคนเนี่ยก็จะมีอาการของขาบวมกดบุ๋มนะคะ ทั้งสองข้างเลย ซึ่งข้อสังเกตง่ายๆนะคะของการบวมนะคะ ก็คือจะไม่มีอาการปวด ไม่มีอาการแดงแสบร้อนนะคะ แล้วการบวมเนี้ยก็คือเกิดจากการคั่งของน้ำแล้วก็มีเกลือโซเดียมคั่งในร่างกายสูงค่ะ ไม่ได้เกิดจากการอักเสบของข้อหรือว่าการอักเสบของผิวหนังนะคะ สาเหตุของไตวายเฉียบพลันนะคะ ไม่ได้เกิดกับคนที่เป็นโรคไตอย่างเดียวนะคะ ไตวายเฉียบพลันเนี่ยสามารถเกิดกับคนที่มีภาวะของหัวใจล้มเหลวนะคะ ติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ หรือว่าร่างกายเนี่ยสูญเสียน้ำในปริมาณมากนะคะ อย่างเช่นการตกเลือดค่ะ ท้องเสียอย่างรุนแรงนะคะ หรือว่าอาเจียนอย่างรุนแรงค่ะ หรือว่าเป็นโรคไต อักเสบเฉียบพลันนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังเกิดจากการที่ใช้ยาผิดประเภทนะคะ อย่างเช่น ยาที่มีผลเสียต่อไตค่ะ อย่างเช่น ยาแก้ปวดนะคะ ยาสมุนไพรอย่างเช่นตะไคร้เครือนะคะ เห็ดหลินจือค่ะ ปอกระบิดนะคะ แล้วก็ อาการบางชนิดนะคะ ก็อาจเกิดจากการทานอาหารในปริมาณมากจนทำให้ไตวายเฉียบพลันได้นะคะ อย่างเช่นลูกเนียงดิบนะคะ น้ำมะเฟืองค่ะ ผักปวยเล้ง โกดน้ำเต้าค่ะ ตะลิงปิง แล้วก็เคนเบอรี่ค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครนะคะที่มีอาการ ปัสสาวะออกน้อย ขาบวมหรือว่าหนังตาบวมนะคะ ให้คิดไว้ก่อนเลยค่ะว่าอาจจะเป็นไตวายเฉียบพลันได้ค่ะ วันนี้แหม่มก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ